มีมีรถอะไรตามนะครับผู้กำกับ
มีรถญาติเป็นโตโยต้ายาริสเปิดไฟกระพริบขับตามหลังรถพยาบาลคอมพิวเตอร์มาเปลี่ยน
ทราบครับทราบครับผู้กำกับผู้กำกับยังไงผู้กำกับช่วยประสาน ตลอดนะครับผมอ่ะผมอาจจะไม่ได้ตอบผมอาจจะฟังฟังครับผู้กำกับช่วยประสานแล้วแจ้งข้อความลอยเลยครับ
เดี๋ยวจะกดทีให้เลยโครงการแจ้งตอนนี้ผู้ไม่มีภารกิจให้วอลศูนย์นะเดี๋ยวสักห้านาทีผมจะโทรเข้าไปใหม่ ครับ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 กมสิบห้ากมสิบห้า
กมไหนครับผู้กำกับถึงกมไหนนะครับ
กมสิบห้าผ่านพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเปลี่ยน
ทราบทราบวยี่สามพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเปลี่ยน
เดี๋ยวอีกสามนาทีโทรไปใหม่
ทราบครับทราบผู้กำกับเกาะสายเลยก็ได้ครับเกาะสายมาเลยก็ได้
ทราบทราบให้เขาขับรถนิดนึงไม่เป็นไรพอมีเวลาอยู่
ทราบครับทราบครับตอนนี้ทางนี้ก็จะสังเกตมาด้วยครับ
ทราบทราบรอกมสูงกี่คัน
สี่คันครับสี่คันตอนนี้ตอนนี้เบื้องต้นสี่คันครับ เบื้องต้นสี่คันแล้วก็มีลายทางอีกครับมีลายทางตามจุดต่างๆกันกันขบวนหลุดครับ
ทราบทราบอย่าลืมนะรถญาติเขาเกาะท้ายพี่คันนะยาริสเปิดไฟกระพริบตามหลังมา
ทราบครับทราบ
รถพยาบาลอยู่หลังยาวเลยครับ
เก้าสี่หนึ่ง ผ่านตู้แล้วมีพื้นที่เยอะแล้วนะอ่าด้านเลนซ้ายอ่ะ ลงมายังดูหนาๆอยู่เลย ครูผมถึงได้ถามซ้ายบางโค้งครูผมถึงได้ถามซ้ายบางโค้ง ว่าประมาณไหน ตรวจประชาชื่นขาออกอ่าหน้าตู้รถบ้างนะครับผ่าน
วินขอบัตรหน่อยวิน
ขาออกอ่าหน้าตู้รถ